รวม full course ทั้งหมดของจัตุรเทพพิษโคโค่ชายผู้มีอาหารที่โคตรแปลกประหลาดมากกว่าเพื่อนเขา จะมีอะไรกันบ้างนะ ไปรับชมกัน ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย Anime Battle จะพาทุกคนมาชม full course ของ 1 ใน 4 จัตุรเทพโคโค่นั่นเองนะครับว่า full course ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างและแปลกประหลาดแบบใดบ้างนั่นเองนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่องกันแล้วก็นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามช่อง Anime Battle ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ เริ่มต้นกันที่ mini story ของตัวโคโค่กันเลยดีกว่านะครับโคโค่เนี่ยในช่วงเริ่มแรกหรือว่าเริ่มเรื่องมาเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยขาดเมนูอาหารหรือว่า full course เนี่ยเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะครับคือเอาง่ายๆนะครับในช่วงเริ่มเรื่องเนี่ยตัวของโคโค่เนี่ยเรียกได้ว่าเมนู full course ของเขาเนี่ยครับแทบจะครบแล้วมันขาดแค่ 3 อย่างนะครับในตอนที่เขามาเจอกับตัว Toriko นะและมาหลังๆเรื่องนะครับก็เรียกได้ว่า full course ของเขาเนี่ยก็เกือบจะครบแล้วนะครับมาดูกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่านะซึ่งก็จะเป็นออเดิร์ฟนั่นเองนะครับโดยเมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าซันโดริโกะนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นดอกไม้หรือว่าพืชเนี่ยนะครับที่มีพิษแบบมหาศาลมากๆเลยและเจ้าดอกซันโดริโกะเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นดอกที่อันตรายที่ผู้คนเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้นะครับถ้าหากถูกตัวละอองของดอกนี้นะฮะซึ่งไอ้เจ้าละอองมันเนี่ยมันเป็นสารพิษนะครับเมื่อเข้าไปในร่างกายของบุคคลนั้นๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้บุคคลนั้นๆเนี่ยนะครับเกิดอาการน้ำไหลออกจากตัวแบบฉับพลันนะครับโดยที่ไม่สามารถหยุดได้ซึ่งน้ำในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับและเจ้าดอกนี้เนี่ยมันสามารถขับน้ำนะครับที่อยู่ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยออกมาได้จนหมดนะครับและก็ทำให้มนุษย์คนนั้นเนี่ยเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีนั่นเองนะฮะเรียกง่ายๆก็คือเป็นดอกรีดน้ำนะถึงแม้ว่าพิษของมันเนี่ยจะร้ายแรงนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีแก้เลยนะตรงนี้เนี่ยโคมาสึมองเห็นว่ามันมีวิธีแก้อยู่นะครับและเจ้าตัวดอกซันโดริโกตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นวัตถุดิบนั่นเองนะครับซึ่งก็แปลว่ามันกินได้นั่นเองและคาดว่ามันน่าจะเป็นยาแก้พิษตัวมันเองด้วยซ้ำไปนะครับถ้าหากกินแล้วเนี่ยอาจจะทุเลาหรือว่าพิษเนี่ยอาจจะหายไปเลยนั่นเองโคมาสึเนี่ยจึงได้นำมาปรุงและให้ทุกคนเนี่ยได้กินเข้าไปสรุปแล้วมันก็กลายเป็นยาแก้พิษของตัวมันเองนั่นแหละครับโคโค่เนี่ยที่เห็นว่าไอ้เจ้าดอกไม้พิษเนี่ยมันค่อนข้างมีรสชาติที่โคตรจะอร่อยและเหมาะสำหรับที่จะเป็นออเดิร์ฟนะครับเขาเนี่ยจึงได้จัดตัวของดอกซันโดริโกนี้เนี่ยเข้าเป็นออเดิร์ฟของเขานั่นเองนะครับและต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าออเดิร์ฟจานนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่ area ที่ 7 นะครับและก็ความยากของมันเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2,500 นะครับซึ่งคนปกติจะไปล่าเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันอยู่ใน area ที่ 7 ซึ่งเป็น area ที่อันตรายมากๆนั่นเองนะฮะเมนูถัดมานะครับก็จะเป็นเมนูซุปนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับเมนูซุปนี้เนี่ยตัวของโคโค่เขานะครับได้เลือกเป็นน้ำตามังกรลีนั่นเองนะครับน้ำตามังกรลีเนี่ยเป็นซุปประเภทไหนอร่อยหรือเปล่าในส่วนนี้นะครับน้ำตาของมังกรลีเนี่ยข้อมูลยังไม่ได้มีอะไรเปิดเผยมากมายนักนะครับแต่จะถูกระบุว่าโคโค่เนี่ยได้มันมาก่อนที่จะเจอตัว Toriko กับ Komatsu นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าน้ำตามังกรลีเนี่ยปรากฏครั้งแรกให้เราเห็นภาพนะครับก็จะอยู่ในแอนิเมะเนี่ยตอนที่ 4 นะครับส่วนตัวของมังงะเนี่ยก็จะโผล่มาตอนที่ 8 นั่นเองนะครับส่วนด้านรสชาติเองเนี่ยโคโค่เป็นคนกินแล้วหรือว่าเป็นคนชิมแล้วนะครับและทำให้เขาเนี่ยจับเข้ามาใส่ในเมนูซุปของเขาซึ่งก็แสดงว่าน่าจะอร่อยมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวซุปสัตวรรษแล้วผมว่าน่าจะยังไม่ถึงขั้นซุปสัตวรรษนั่นเองนะและความยากของน้ำตามังกรลีนี้เนี่ยอยู่ที่ 21 นั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูกันที่อาหารจานปลากันเลยดีกว่านะครับว่าคือเมนูอะไรนะฮะแน่นอนนะครับอาหารจานปลานี้ที่โคโค่เนี่ยได้เลือกเข้ามาก็คือเนื้อปลาบูเรโอเมคาจิกินั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่ตัวของโคโค่นะครับจะนำเจ้าเมนูนี้เนี่ยเข้ามาใน full course ของตัวเองนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยได้ชิมมันและลิ้มรสมันนะครับจึงทำให้รู้ว่าไอ้เจ้าปลาตัวนี้เนี่ยมันมีรสชาติที่อร่อยมากๆจนทำให้ตัวของโคโค่เนี่ยติดเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยได้ยัดมันเข้ามาใส่ full course เมนูปลาของเขานั่นเองนะความยากของเมนูนี้เนี่ยอยู่ที่เลเวล 18 เลยนะครับซึ่งก็ถือว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยก็ยังล่ายากอยู่ดีไอ้เจ้าปลาบูเรโอเนี่ยมันค่อนข้างหายากหรือหาตำแหน่งมันเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะถัดมานะครับมาต่อกันที่จานเนื้อหรือว่าเมนูเนื้อของโคโค่เลยดีกว่านะครับซึ่งอาหารจานนี้นะครับมีชื่อว่าเนื้อนกฟินิกซ์ G2 นั่นเองนะครับและดูเหมือนว่าจานเนื้อนี่เนี่ยโคโค่เนี่ยจะชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเนื้อนกฟินิกซ์ตัวนี้เนี่ยมีรสชาติที่ค่อนข้างกลมกล่อมและก็อร่อยมากๆเลยนะซึ่งเวลาเขาทานเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเพลิดเพลินนะครับให้ดื่มด่ำกับรสชาติของเนื้อนกตัวนี้นะครับและในส่วนความยากของเมนูนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่เลเวล 25 นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงสำหรับฝีมือมนุษย์ในการล่าเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยต่อมานะครับมาดูกันที่จานผักหรือว่าจานสลัดกันเลยดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจานนี้มันจะมีชื่อว่า Neo Tomato นั่นเองนะครับหรือจะเรียกชื่อง่ายๆตามภาษาบ้านเราเลยก็ได้นะครับมะเขือเทศนั่นแหละนะจานนี้เนี่ยโคโค่ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับเป็นเมนูสลัดที่เขาเนี่ยโปรดปรานมากๆและจับเข้ามาในเมนู full course ของเขาเลยทีเดียวนะความยากของเมนูนี้เนี่ยอยู่ที่ 12 นั่นเองนะครับถัดมานะครับมาดูในส่วนเมนูของหวานของเขากันเลยดีกว่านะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่า ผลดอมลอมนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นผลไม้นะครับที่มีชื่อว่าดอมลอม fruit นั่นเองนะและเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตัวของโคโค่เนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยละครับเมนูขนมของเขาเนี่ยขาดไม่ได้เลยที่จะมีดอมลอม fruit ตัวนี้นะครับอยู่นะความยากของเมนูนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 30 เลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับมนุษย์นะต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนั่นเองนะครับเครื่องดื่มเนี่ยทุกคนคงสงสัยแล้วล่ะว่าโคโค่เนี่ยจะดื่มอะไรเข้าไปหรือว่าจะจัดเครื่องดื่มประเภทไหนนะครับเข้าสู่เมนู full course ของเขานะและก็แน่นอนนะครับว่าเมนูเครื่องดื่มของเขาเนี่ยก็คืออะตอมนั่นเองนะอะตอมเนี่ยคืออะไรนะครับอะตอมเนี่ยคร่าวๆก่อนเลยมันก็คือเมนู full course ของตัวอาคาเซียนะครับเป็นเครื่องดื่มเช่นเดียวกันนะซึ่งตัวของโคโค่เนี่ยจับไอ้เจ้าตัวอะตอมเนี่ยนะครับเข้ามาใส่ในเมนูเครื่องดื่มของตัวเองนะครับและไอ้เจ้าอะตอมนี้นะครับมันไม่ใช่เครื่องดื่มธรรมดานะครับเดิมที่เนี่ยมันเป็นแมกมานะครับที่พุ่งขึ้นมาจากภูเขาเมฆนะครับอยู่ในเขต area ที่ 3 ซึ่งมันจะพุ่งขึ้นไปที่อวกาศและก็เก็บสารพิษต่างๆในอวกาศแล้วก็ตกลงมานั่นเองนะครับซึ่งขั้นตอนในการปรุงเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเลยเพราะมันมีแต่สารพิษอะไรเยอะแยะได้หมดเลยนะฮะและเจ้าตัวอย่างโคโค่เนี่ยก็เป็นคนไปล่ามันมาเองด้วยนะฮะและกว่าจะได้ปรุงได้กินได้ดื่มกันเนี่ยเล่นเอาซะลำบากทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะครับราคาซื้อขายนะครับตกอยู่ที่100มิลลิลิตรต่อ35ล้านเยนนะครับตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 8,299,009 บาทนั่นเองนะครับซึ่งใครจะซื้อเนี่ยก็ไปซื้อกินได้เลยนะครับคือ100มิลลิลิตรต่อ8ล้านกว่าบาทเกือบ9ล้านนะครับก็เชิญทุกคนไปซื้อกินได้เลยนะฮะในส่วนความยากของอะตอมนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 7,000 เลยทีเดียวนะครับคือเลเวล 7,000 เลยต้องๆเลยมนุษย์เนี่ยก็คือ impossible แล้วนะครับเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะเข้าไปล่านะในส่วนเมนูสุดท้ายนะครับก็คือ main course เนี่ยซึ่งก็ยังไม่มีเปิดเผยออกมานั่นเองนะครับหรือจนจบเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นจานหลักของตัวโคโค่เลยนั่นเองนะครับและถ้าอยากเห็นเนี่ยก็คงต้องลุ้นต่อให้อาจารย์เขาเนี่ยมานั่งเขียน Toriko ให้พวกเราได้อ่านกันอีกหรือรับชมกันอีกนั่นเองนะครับจึงจะได้เห็นนะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่ผมได้กล่าวมาหรือพูดมาเนี่ยก็จะเป็น full course ทั้งหมดของตัวโคโค่นั่นเองนะครับทุกคนถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดณตรงใดวินาทีใดทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รับรู้และแก้ไขมันในอนาคตนะฮะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอ่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับและหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Anime Battle เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซี Anime Battle ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย